มันจะใช่ไหมท่าน
ฟังดีๆทุกคน เฮ้ย
มึงเนี่ย
เฮ้ยทุกคน
หายหน้าไปไหนมาวะ
ผมว่าใช่มันนะ ไอ้เข้มใช่ใช่มันไหมมึงใจเย็นมึงใจเย็น
ไปเอาคนไปไหนแล้วนะท่านเดี๋ยวมันจะขาดหัวเขาจะไล่ล่ามึง
เอ๊ะมึง ใจเย็นก่อนทุกคน
กูจะเอาหัวมึงเนี่ย มาลองตีนกู
เฮ้ย ทุกคน ผมว่าใช่
กูได้เจอมึง ตามหามันนานแล้ว
เฮ้ย เสียงมีด
แค่นี้เนี่ย ต้องชำระเว้ย
ไอ้เข้มเสียงมันใช่ไหม
ใช่แล้วนะท่านข้าจำได้แม่นไม่มีวันลืม
ทุกคน
หนีกูไม่พ้นหรอก
เฮ้ย
คิดจะหนีแล้วก็ หนีให้สุดนะเว้ย
ไอ้เข้ม ก็กราบสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผม คิง NG นะครับก็วันนี้ ไหนๆก็เจอไอ้เข้มแล้วทุกคนก็ดีนะที่มันมาช่วยผมทันนะทุกคนก็ ไม่นึกเลยว่าจะได้กลับมาเจอมันผมคิดว่ามันโดนไอ้เพชฌฆาตเนี่ย ล่อไปแล้วนะทุกคน ก็ตอนนี้ไอ้เข้มก็อยู่กับผมแล้วเดี๋ยวผมจะถามเรื่องที่ผมแบบ ต้องการรู้ที่สุดเลยคือไอ้ที่มันไปทำนะแล้วทำไมถึงไอ้นั้นเนี่ยมันล่อมันนะ ทุกคนไปเดี๋ยวไป คุยกับมันดีกว่านะครับทุกคนไป ไปทุกคน เยี่ยม เฮ้ยขอบใจนะ
คืออะไรเนี่ยนายท่านตบมือข้าเมื่อกี้
เออไม่มีอะไรหรอก เฮ้ยขอบใจมากที่ไอ้นี้ เฮ้ยมึงทิ้งอะไรเนี่ยมันยังมีอีกเนี่ย
อ้าวมันยังมีอีกอยู่วะ
โอ้
ข้าคิดว่ามันหมดไปแล้วข้าเลยทิ้งไป
มีเรื่องจะถาม
ทำอะไรนายท่าน
มึงไปทำอะไรไว้
ทำอะไรล่ะ
มีคนตามล่ามึงใช่ไหม ฮะ
ใครตำล่าข้าข้าไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย
เพชฌฆาตผมขาวที่ถือมีดคู่ใช่ไหม มึงเคยอยู่
นายท่านรู้จักมันได้หรือไง
รู้ดิ กูไปเจอมันมาเนี่ยมันเกือบเล่นกูเลย
เอ้ย
มึงไปทำอะไรไว้
ข้าไม่อยากจะเล่าอะไรให้ฟังเลย
มึงมาวันนี้มึงต้องเล่าแล้ว
เอ้ยข้าขอไม่เล่าได้ไหมท่านนายท่าน
ไม่ได้ถ้ามึงอยากอยู่กับกูมึงต้องปิดอย่าปิดบัง
เพชฌฆาตผมขาว
เออ
ในสมัยหนึ่งอะ ข้าเคยอยู่กับมันอยู่
อืม
ข้าจะเป็นบริวารของมันคนคนหนึ่งนี่แหละ
อืม
แต่ว่า
ข้า ไม่อยากจะอยู่กับมัน
อืม
เบื่อกับมัน ไม่อยากจะทำแบบนี้อีกแล้ว
มันให้มึงไปหาคนให้มันใช่ไหม
ใช่ มันต้องการบริวาร
อืม
แต่ข้าเจอท่านแล้ว ข้าก็รู้สึก ถูกใจในตัวท่านและก็
อืม
ข้าก็เบื่อการที่ทำงานอย่างนี้ หลอกลวงคนให้ไปเจอแต่สิ่งแย่ๆลำบากก็ไม่อยากจะทำแล้ว
อืม อืม อืม
มันเป็นเวรกรรมไงข้าก็ไม่อยากจะทำ
อืม แล้วมึง
ให้ท่านต้องช่วยข้านะเพื่อจะขาดเนี่ย ข้าเลย
ช่วยดิแล้วมึงรู้ไหมเนี่ย
ข้าเลยเข้ามา มันจะตามล่าข้าเอาชีวิตของข้า
ก็ใช่เลยสิ
มันโกรธเกลียดแค้นข้ามากเหลือเกิน
มึงรู้ไหมเนี่ยกูไปเจอมันเนี่ยมันให้กูมาหามึงเนี่ยให้เพื่อไปบอกมันเนี่ย กูหามึงตั้งสองสามวันกูไม่เจอมึงเลยเนี่ย
ข้ารู้ ถึงข้าตรงนี้ไง
แล้วมันเป็นคนยังไงวะไอเนี่ย
มันโหด น่ากลัวมาก ข้าไม่กล้าต่อกรกับมันหรอก
เฮ้ยทุกคน แย่แล้วนะ จะช่วยอะไรมึงได้ไหมเนี่ย
ข้าก็ไม่รู้
แต่ว่า
แต่ที่ข้ารู้ นายท่านอย่าทิ้งข้านะ
เออไม่ทิ้งหรอก
ข้ามีแค่นายท่านคนเดียว
มึงช่วยกูขนาดนี้ไม่ทิ้งหรอก แล้ว ไอเนี่ยมันมีอาคมไหมแต่ดูตอนที่มันเจอมันนี่มันหายตัวได้ด้วย
ท่านทำอะไรโง่ๆมันก็ต้องมีอาคมสิ ท่านมีสมองไหม
เออเออเออ ไอ้หาย มึงกับกูต้องวางแผนกันแล้วแหละ
ท่านทำอะไรมันไม่ได้หรอก ท่านต้องเอาคนที่มีวิชาอาคมพอๆกับมันนะ
อืม
ไปสู้กับมัน
แล้วไอ้ไอ้ผ้าไอ้เนี่ยที่เปื้อนประจำเดือนของตำต่ำนี่ไปคลุมหัวมันจะได้ไหมวะ
ได้สินายท่าน ทำไมจะไม่ได้แต่มันทำยากมาก
ได้ใช่ไหม อือทุกคน
ข้าเคยทำมาแล้ว
เฮ้ยมึงนี่นะ แต่ก็ไม่ได้
หรือว่านายท่านจะให้ข้ากลับไปเป็นคนเดิมเรา
เฮ้ยไม่ต้องหรอกแต่กูก็ไม่ว่าอะไรมึงหรอกไอ้เข้ม เพราะ ก่อนหน้านี้มึงก็ไม่ได้อยู่กับกูไงมึงก็มีสิทธิ์ที่มึงจะทำอะไรก็ได้ แต่ตอนนี้มึงอยู่กับกูแล้วมึงก็ต้อง ฟังกูอะ เอาไงดีวะเนี่ย ฮะเราจะเอาไงดี กับไอ้เนี่ย
ข้าก็ไม่รู้
ฆ่าก็ฆ่ายาก
ไม่อยากจะปนคิดให้ปนหัวเท่าไรหรอกนายท่าน
แต่มันโหดใช่ไหมมันฆ่าไปกี่ศพแล้ววะ พอรู้ไหม
ข้าไม่รู้หรอกว่ากี่ศพ
ถึงร้อยไหม
ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้ว่าเยอะมาก
ทุกคน แต่มึงเนี่ย มึงโดนเล็งไว้แล้วนะ เอาตัวรอดให้ได้นะเข้าใจเปล่า
ทำยังไงเนี่ยถ้ามันรู้ที่อยู่ของข้าเนี่ย ข้าคงตายเป็นผีเฝ้าป่า ป่ามึงสองก่อนแน่ๆเลย
มึงไปอยู่บ้านกูมึงก็ไม่ไปมึงก็ชอบอยู่แต่ในป่า มึงก็ต้องหาเอาตัวรอดอ่ะเดี๋ยวกูจะมาหามึงบ่อยๆแต่กูจะเจอมึงไหมเนี่ยกูมาหามึงสองสามวันแล้วเนี่ยกูไม่เห็นมึงสักวันเลย
ข้าก็เลยลอนไปมานี่เดี๋ยวนี้ข้าได้อยู่ที่เดิมไม่ได้แล้วนายท่าน
ก็นั่นนะสิมึงอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ย เฮ้ย แล้วมึงกินอะไรมายัง
ยังเลยนายท่าน
โอ้โห
ข้าวนายท่านให้ก็หมดไปแล้ว
พรุ่งนี้รอได้ไหมล่ะวันนี้หาอะไรกินก่อนได้ไหม
รอได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาม่าเข้ามาให้ไม่อยากได้อะไรไหม
เออหาสัตว์ปลากิน
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนผมว่าเดี๋ยวผมซื้อขนมมาให้มันลองกินดีกว่าผมว่ามันน่าจะชอบนะ เรื่องไอ้นั้น ค่อยนี้คิดแล้วเครียด เดี๋ยวอยากกินอะไรแปลกๆไหม
อยากกินสุรา
สุรา
อยากเมาไงนายท่าน
มึงจะเมาไปทำไมวะเดี๋ยวถ้ามึงเจอมันเนี่ยมึงเมาเนี่ยมึงจะรอดไหมเนี่ยกูถามมึงหน่อยดิ
ข้ารอดอยู่แล้ว
ทุกคนดูมันนะ บุหรี่ไม่พอมันจะเอาสุราอีก
อยากกินเหล้า
ซื้อมึงได้แต่ได้หน่อยเดียว แต่มึงต้องเลิก
เลิกอะไรแล้วนายท่าน
มึงกินขนมนะก็ถ้ากูเอามานะ
ขนมคืออะไรไข่มึงไม่แน่ใจเลย
เออถ้ากูเอามานะกูบอกเลยมึงโคตรชอบอ่ะ แล้วมึงจะร้องแบบโอ้โหว้าวเลยมึงจะขอกูกินอีก เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อมาให้ดีกว่าเอามาม่าใช่ไหมเอาอะไรอย่างอื่นไหมเฮ้ยปลากระป๋องทุกคน
ข้าอยากกินน้ำหวาน
น้ำหวาน
สีมันเอาก้อนหวานหน่อย
ได้
ที่มีชายผู้หนึ่งเอามาให้ข้ากินมันอร่อยมากเลย
อ๋อเคยกินด้วย เอ้ยเดี๋ยวเอามาให้อย่างนั้น เฮ้ยแต่ต้องเจอมึงนะเว้ยกูมาแล้วกูไม่เจอมึงนี่
เดี๋ยวข้าจะรอตรงท่านตรงนี้เราจะเปลี่ยนที่ใหม่กันดีกว่า
แย่นะ เออ
ตรงที่แห่งแห่งนี้แหละ
นะทุกคน เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรใครฟันอะไรไหม ได้ยินไหม
ได้ยิน
ทุกคนได้ยินไหม เพชฌฆาตเรา
แล้วคงต้องแยกกันเพียงเท่านี้แล้วนะท่าน
รอดูก่อนแป๊บนึง ทุกคน เหมือนได้ยินอะไรนะ เมื่อกี้ ทุกคนได้ยินไหม ไอ้เข้มได้ยินไหมเมื่อกี้
ได้ยินเต็มสองหูเลยนายท่าน
มันเป็นใครไม่รู้นะทุกคน ไอ้เข้ม
ไงนายท่าน
มึงว่าใช่เพชฌฆาตเปล่าวะ
ข้าก็ฟังเสียงอยู่
ทุกคน เดี๋ยว เฮ้ยแต่มันมีเสียงมีดฟันกันนะ เข้ม
มันจะใช่ไหมท่าน
ฟังดีๆทุกคน เฮ้ย
มึงเนี่ย
เฮ้ยทุกคน
หายหน้าไปไหนมาวะ
ผมว่าใช่มันนะ ไอ้เข้มใช่ใช่มันไหม มึงใจเย็นมึงใจเย็น
ไปเอาคนไปเดี๋ยวแล้วนะท่านเดี๋ยวมันจะขาดหัวเขาจะไปมึงก่อน
กูจะไล่ล่ามึง
ไปมึงก่อน
ทุกคน
กูจะเอาหัวมึงเนี่ย มาลองตีนกู
เฮ้ย ทุกคน ผมว่าใช่
ให้กูได้เจอมึง ตามหามันนานแล้ว
เฮ้ย เสียงมีด
แค่นี้เนี่ย ต้องชำระเว้ย
ไอ้เข้มเสียงมันใช่ไหม
ใช่แล้วนะท่านเขาจำได้แม่นไม่มีวันลืม
ทุกคน
หนีกูไม่พ้นหรอก
เฮ้ย
คิดจะหนีแล้วก็ ต้องหนีให้สุดด้วย
ไอ้เข้มแย่แล้วมึง ทุกคนได้ยินเสียงมีดไหม ไอ้เข้มไอ้เข้ม
นี่กูโคตรคม
ใจเย็นๆเข้ม
อยากจะฟันคอเต็มทีแล้ว
ข้ากลัวอะไรท่าน
เออไปเข้มไป ออกก่อนออกจากเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวออกจากจุดนี้ก่อน ไปทุกคน เฮ้ย เข้มเบาๆเข้มเบาๆ
ได้ยินพวกมึงคุยกัน
ไปค่อยๆเข้มเข้มไปค่อยๆ เราต้อง ไอ้นี่ก่อนนะพอเราเสียแรงไปเยอะมาก
หนีกูไปไหน ไปก่อน
เฮ้ย ไอ้เข้มมึงไม่รอกูเลยไอ้บ้า มันวิ่งไปโอ้ย วิ่งไปเร็วจังไอ้เข้มรอกูด้วย
ไม่พ้นหรอก หนีได้ก็หนีไปเว้ย
เข้มรอกูด้วย เฮ้ยไอ้เข้ม มึง
เอาเลยท่าน
ไอ้ห่า
เอา
ฮะ
ข้าเบื่อใจแล้วทีนี้ต้องไปที่มันแล้ว
โอ้โหแล้วทำไงอ่ะมึงก็ไม่ไปกับกูอีกอ่ะ แล้วมึงอยู่ในป่ามึงคิดว่ามึงจะเอาตัวรอดได้ไหมมึงเอาตัวรอดไม่ได้มึงก็ไปอยู่กับกู
ข้าก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าข้าขอ ต้องเอาลองดูสักหลังหนึ่ง
เออ มึงก็ดูแลตัวเองด้วยนะเว้ย เข้าใจเปล่า
ได้แล้วไงท่าน อ่า
ทุกคน ไม่นึกไม่ฝันว่าจะ มาเจอเพชฌฆาตแต่มึงมั่นใจใช่ไหมมันเป็นมันแต่กูก็ว่าใช่มันว่ะ
ใช่อยู่แล้วมันตะโกนแต่ขนาดนั้นนายท่าน ฉันสื่อบื้อจริงๆ
เซ็งจัดเลยทุกคน เดี๋ยวเรื่องนี้ เดี๋ยวกูลองดูก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเจอท่านอาจารย์มูเซอร์ก่อนเดี๋ยวกูพามึงไปรู้จัก แต่แม่งยังไงก็ต้องจัดการมันให้ได้ถ้าไม่งั้นเนี่ย มึงอันตรายแน่กูบอกเลย
รู้ข่าวว่าเขาจะนอนพักผ่อนตรงแถวนี้ สักพักหนึ่งก่อนนายท่าน
เออ
เดี๋ยวมันมีแรงเดินละ มันก็คงไม่มาเส้นทางนี้หรอก มันเดินแยกขึ้นไปฝั่งนู้น
อืม ทุกคนโอ้โหสงสารไอ้เข้มจัดเลยนะ คือโอ้โหไอ้เข้มก็ ผม เอาไว้ต่อนะเข้ม
เราต้องออกเดินทางกันแล้ว
จะกลับแล้วเหรอ
ใช่แล้วนายท่าน นายท่าน ข้าจะขอรบกวนอะไรสักอย่างได้ไหม
อะไรอ่ะ
ช่วยไปส่งข้า ประมาณสักครึ่งทางจะได้ไหม
ได้ดิ
ข้าไม่ขอร้องอะไรมากมายขอแค่แต่แค่นี้พอ
ได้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  ทุกคนสงสารไอ้เข้มจัดเลยไป งั้นรีบเดินทางดีกว่าเดี๋ยวจะเจอมันอีก ไปทุกคนเดี๋ยว ผมว่ารีบเดินทางไปส่งไอ้เข้มก่อนดีกว่านะ ไปเข้ม นำมาเลย ทุกคนเอาไงดีครับ เดี๋ยว ให้อาจารย์มูเซอร์ช่วยดีกว่าเห็นไอ้เข้มบอกว่าไอ้เพชฌฆาตตัวเนี้ยโหดร้ายมากทุกคน สงสารมันก็สงสาร แต่ผม ไม่รู้ว่าผมจะช่วยยังไงนะทุกคน คือ ประจำเดือนแบบผ้าที่เปื้อนประจำเดือนเนี่ยก็ไอ้เข้มบอกว่า ก็ช่วยได้นิดหน่อยนะแต่ก็ไม่มากนะทุกคน โอ้โหมึงมีอารมณ์จะมาดูดอีกนะ
ข้าเครียดนะนี่นายท่าน
เออกูรู้มึงเครียดเออไป เอาทุกคนเดี๋ยวตามมันไปส่งมันก่อนนะทุกคน มันก็กลัวนะ เดี๋ยวผมก็ต้องเดินทางกลับนะ
นายท่าน
หืม
ส่งข้าแค่นี้ก็พอก็ได้
แค่นี้เหรอ
เดี๋ยวข้าเดินไปเอง
เออเออแล้วแต่
งั้นก็เราก็ แยกทางกันแค่นี้แหละนายท่าน
เอองั้นก็เดินทางปลอดภัยนะมึงอ่ะ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยใช่ป่ะไอ้นี่มันก็ล่ามึงทั้งวันทั้งคืนอ่ะดูทรงแล้ว
อยู่แล้วนายท่าน
เออ
งั้นข้าขอตัวลาละ
เออ มันไปแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับนะแต่ผมจะไปทางนู้นนะเส้นเนี่ยผมไม่ไปละเนี่ย มันไปแล้วทุกคนโชคดีเข้ม
โชคดีนายท่าน
เออ
โชคดีไม่ใช่
เออเจอกัน ทุกคน ไป คนเดี๋ยวเดินทางกลับกันดีกว่านะ คือจัดการ ไปได้แล้วนะเรื่องหนึ่งนะทุกคน คือไอ้หมอผีนะเหลือต้องส่งตัวไปให้อาจารย์มูเซอร์นะแล้วก็ มาเจอเรื่องไอ้เข้มอีก คือจะปล่อยก็ไม่ได้นะคือไอ้เข้มก็ช่วยผม ไว้หลายรอบอยู่นะทุกคนคือ วันนี้มันก็ช่วยผม มากเลยนะช่วยไปเป็นตัวล่อทั้งๆที่แบบ ทั้งๆแบบตัวมันเนี่ยก็แบบ คือไอ้หมอผีเนี่ยจำได้เลยนะคือจะโดนเล่นงานเหมือนกันเมื่อกี้แต่ดีผมเอา ผ้าที่เปื้อนประจำเดือนเนี่ยไปคลุมหัวมันก่อนนะแต่ผมว่ามันรอดไปไม่ได้แล้วอาคมมันคงไม่ไอ้นี้แล้วแหละทุกคน <sighs> เอาไงดีเครียด เครียดหนักเลยเนี่ยตอนเนี้ยทุกคน คือส่วนตัวผมนะทุกคนผมอยากให้ไอ้เข้มอ่ะ ไปอยู่กับผม แต่ คือมันเนี่ยไม่ไปนะเหมือน คนป่านะทุกคนคือมันก็ติดป่านะ แต่ในใจผมเนี่ยโคตรอยากให้มันไปอยู่บ้านผมเลยคือการกินการนอนอะไรเนี่ยมันจะได้ง่ายๆนะ แต่มันมาอยู่ในป่าเนี่ยก็ไม่รู้มันแล้วนะแล้วแต่ความสะดวกความชอบของมันนะทุกคน ว่ามันจะเอายังไงกับ ตัวมันนะ แต่ก็ ขอให้มันปลอดภัยนะทุกคน ขอให้มันไม่เป็นอะไรขอให้แบบ ไอ้นั้นตามตัวมันไม่เจอนะก็ ฝากพี่พี เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้มันด้วยนะขอให้มันรอดนะทุกคน คือมันก็ ก่อนที่เจอผมมันก็เคยเป็นคนเลวนะล่าคนมาให้ไอ้เพชฌฆาตตัวนี้นะแต่มาวันนี้มันมาเจอผมเนี่ยคือมันก็เปลี่ยนไปเพราะแบบ เหมือนมันบอกมันถูกโชคมัน ถูกชะตาอย่างเงี้ยนะทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเราต้องรีบเดินทางกลับอีกนะเดี๋ยว ผมจะตัดไปตอนที่ใกล้จะถึง ถนนเลยดีกว่านะไปทุกคนไปกันครับ ก็ทุกคนตอนนี้ผมก็ถึงทางออกแล้วนะทุกคนผมก็ได้เดินทางมาไกลแล้ว ก็ไปส่งไอ้เข้มได้หน่อยหนึ่งนะมันก็ให้ผมกลับนะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ไอ้เข้มด้วยนะทุกคนแล้วก็ อาจารย์ดำนะว่าจะกลับมาได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะแต่ผมขังมันไว้อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวผมค่อยพาอาจารย์มูเซอร์เนี่ยมาเอาตัวไปนะทุกคน ก็ถ้าช่วยได้ไงก็เดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูอีกทีนะ แต่เรื่องไอ้เข้มเนี่ยเครียดมากเลยทุกคน คือตัวมันก็ น่าสงสารนะทุกคน ต้องมาถูกแบบเพชฌฆาตแบบฝีมือดีแบบมันโหดมันไอ้เข้มบอกว่าโหดมาก คือมันฆ่าไปหลายคน และไอ้แต่ไอ้เข้มเนี่ยโดนหมายหัวแล้วทุกคนแต่ตัวผมเนี่ยน่าจะยังไม่โดนนะเพราะผมก็เพิ่งเจอมันผมบอกแกล้งบอกกับมันว่าผมไม่รู้จักไอ้เข้มนะ แต่ในใจเนี่ยคือ ผมมารู้จักดีเลยก็ ผมก็จะช่วยนะทุกคนเดี๋ยวจะให้อาจารย์มูเซอร์เนี่ยช่วยอีกแรงหนึ่งนะทุกคน เพื่อแบบ คือผมจะทิ้งมันก็ไม่ได้นะเพราะมันก็ช่วยผมหลายรอบมากเลย วันนี้มันก็เสี่ยงชีวิตไปล่อให้ผมนะเพื่อจะไปเอาผ้าเปื้อนประจำเดือนนะคลุมหัว ไอ้หมอผีนะ <coughs> ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมเข้มแล้วก็อาจารย์มูเซอร์อาจารย์ดำด้วยนะทุกคน ก็คลิปนี้ ก็ได้รู้แล้วนะว่า เพราะอะไรนะทำไมถึง ไอ้เข้มเนี่ย คือแบบ ต้องโดนมันหมายหัวนะก็เพราะว่ามัน บิดนะคือไม่หาคนมาให้อะไรเงี้ยเพื่อแบบเอาไปเป็นทาสอะไรเงี้ย ก็มันก็ไม่ชอบมันก็ไม่อยากทำแล้วนะแล้วมันก็มาเจอผมมันก็ขอติดตามผมมันก็อยากเปลี่ยนตัวมันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะช่วยเต็มที่เลยนะผมสัญญาเลยนะสัญญากับทุกคนเลยผมจะช่วยมันเต็มที่เลยแต่พวกเนี้ย ผมจะเอาพวก น้ำของหวานเนี่ยแล้วก็ขนมเอามาม่าอาจจะซื้อปลากระป๋องมาให้มันด้วยนะเพื่อเอาไว้ให้มันกินนะเพราะมันบอกของที่ผมให้เนี่ยก็หมดแล้วนะทุกคน ก็แต่เหล้านี่ที่มันขอนี่ผมจะไม่เอามาให้นะผมจะแกล้งแบบลืมนะทุกคนผมจะให้มันเลิก นะทุกคนแต่ผมว่ามันเลิกได้ผมมั่นใจในตัวมันนะครับทุกคน ก็คลิปนี้ทุกคนเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับแล้วรถผมก็อยู่ข้างล่างนู่นด้วย ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็ขึ้นมานี่ก็เหนื่อยมากเลย ก็ยังโชคดีนะก็มาเจอไอ้เข้มแล้วก็ได้ตัวไอ้หมอผี คือก็โชคดีมากวันเนี้ย ก็ทุกคน ไปเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะทุกคนก็อาจจะพามาเอาตัวไอ้หมอผีนะ ตัวจันดำนะทุกคนก็ ทุกคนก็สวัสดีครับ